ประกอบพิธีกรรมไล่ผีให้เจ้าของกลางร้านเหล้ามาหยกๆเลยนะฮะ รอบนี้เป็นดราม่าอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับขุนกวีศรีสยามครับคุณผู้ชมโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมกับกรณีที่ลูกศิษย์เนี่ยแห่เข้าไปก้มหัวให้ขุนกวีเอาเท้าเหยียบฮะความเชื่อคือสร้างความเป็นสิริมงคลแล้วบางคนไม่เห็นด้วยบอกว่ากับพ่อกับแม่กราบเท้าสักครั้งหนึ่งเคยทำหรือยังครับ
ฮะ
อืมอืม อ่า อืม อ่า ไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูโดนด่า อืม ไอ้ เอามา กูเปลี่ยนตีนขวาบ้าง มา โอเค
โอ้โห มีการพอเจ็บฝั่งหนึ่งเปลี่ยน
อ่า
ฮะ
เป็นอีกฝั่งหนึ่งฮะ
เมื่อยไง
แล้วก็เหยียบไปกลางกระหม่อมแบบนี้คุณผู้ชมครับภาพนี้เลยเหล่าลูกศิษย์เนี่ยต่อแถวคลานเข่าเข้าไปก้มหัวให้ขุนกวีศรีสยามเอาเท้าเหยียบที่หัวบางคนเหยียบเบาบางคนเหยียบย้ำๆซ้ำๆบางคนยันส่งท้ายด้วยคลิปนี้ฮะโอ้โหเจอวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยจากโลกโซเชียลบอกว่าเฮ้ยแทนที่จะไปให้ใครก็ไม่รู้อ่ะเอาเท้ามาเหยียบหัวแบบนี้ไปกราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่พระในบ้านไม่ดีกว่าหรอหรือบางคนก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาทั้งชีวิตนะเคยกราบพ่อแม่สักครั้งหนึ่งไหมหลายคนบอกว่าเอ้าแล้วคุณจะไปโทษขุนกวีได้ยังไงเขาไม่ได้บังคับใครสักคนเดียวดูแล้วลูกศิษย์แต่ละคนเต็มใจคลานเข่าก้มหัวให้เขาเอาเท้าเนี่ยเหยียบ
อือหือ
กูเปลี่ยนตีนขวาบ้าง
กระหม่อมเอง
ใช่
ไม่มีใครบังคับเลยนะครับอ่ะ จะยังไงก็ตามทีมข่าวลงพื้นที่หน่อยคุณผู้ชมไปที่สำนักอาจารย์ขุนกวีศรีสยามวิมานอสูรเนี่ยนะฮะปรากฏว่าปิดเงียบกริบเลยประตูปิดเข้าไปไม่ได้ฮะก็เลยมีการวิดีโอคอลคุยกันอาจารย์ขุนกวีก็คุยด้วยบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นพิธีที่ลูกศิษย์เขาขอให้อาจารย์ทำให้อาจารย์ไม่ได้จัดขึ้นเองนะฮะลูกศิษย์เขามีความเชื่อว่าการที่อาจารย์ขุนกวีเนี่ยเอาเท้ามาเหยียบบนหัวแบบนี้ก็จะเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวขอมาอาจารย์ก็จัดให้เพราะเขาเชื่อว่าทำแล้วชีวิตของเขาจะดีขึ้นส่วนชาวโซเชียลจะว่ายังไงถามหน่อยขุนกวีเคยสนใจเหรอ
ฮะ ไม่เคย
กี่กรณีที่เรานำเสนอเนี่ยมีเรื่องไหนที่ขุนกวีมาฟาดกับชาวโซเชียลบ้าง
อาจารย์แข็งแกร่งมากไม่สนใจ
ไม่มีแม้แต่เหตุการณ์เดียว
ลอยตัวอยู่เหนือทุกดราม่าเลย
มีเหตุการณ์อะไรบ้างอ่ะพระให้มาไล่ผีไล่ผีให้พระ
ไล่ผี แล้วก็
โอ้โห
มีใช้ของต่างๆเนี่ยไปกดตามร่างกายใช่ไหมของคนที่เขาบอกว่าผีเข้าแล้วก็มีคนที่ผีเข้าแล้วก็ด่าอาจารย์ขุนกวีด้วยคำหยาบคายไม่ว่าจะเป็นไปไล่ผีให้กับเจ้าของร้านเหล้ากลางร้านเหล้าเลยก็ทำมาแล้วไม่เคยตอบโต้ชาวโซเชียลที่ดราม่าใส่เลยแต่อาจารย์ขุนกวีบอกว่าเรื่องแบบนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลลูกศิษย์เขาเชื่อแบบนี้ขอมาอาจารย์ก็ทำให้ย้ำอีกทีใครไม่เจอกับตัวก็ไม่มีทางรู้ได้ครับ
ใช่
ไม่เหยียบเขาแต่เขาให้คือเอาง่ายๆว่าตัวผมอ่ะผมไม่ได้แบบต้องเหยียบหัวเขาแต่เขาเนี่ยศรัทธาผมแล้วจับเท้าเนี่ยโอเคให้ผมเนี่ยไปเหยียบหัวเขาถูกไหมไอคนที่แบบไม่เชื่อแม่งต่างผมไม่ได้ไปเหยียบหัวพ่อหัวแม่เขาซะหน่อยถูกปะล่ะ
อืมค่ะ
จริงไหมไอคนที่ให้ผมเหยียบเนี่ยคนที่เขาศรัทธาคือลูกศิษย์ผม
ค่ะ
ผมเหยียบเฉพาะลูกศิษย์ผมผมไม่ได้ไปเหยียบหัวตาสีตาสาชาวบ้านถูกไหมล่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นปัจจุบันเขาเรียกมันก็เป็นปกติของมนุษย์อยู่แล้วอะนะ
อืม
มีเชื่ออะไรไม่เชื่อเราสนใจใส่ใจคนที่เชื่อเราดีกว่าเรื่องพวกนี้ไม่โดนกับตัวเนี่ยไม่รู้หรอก
อืม
สำหรับวิธีการใช้เท้าเหยียบหัวเนี่ยความจริงนะมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับคนไทยหรอกนะแต่แค่เราไม่ได้ให้คนอื่นเหยียบฮะที่ผ่านมาคือตามความเชื่อของคนโบราณเนี่ยจะเป็นการขอขมากรรมพ่อแม่ให้พ่อแม่เอาเท้าเหยียบหัวหรือเจิมตามใบหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคลลูกๆบางคนเนี่ยเขามีความเชื่อแบบนี้เจอปัญหาเจอมรสุมในชีวิตอ่ะก้มหัวกราบเท้าพ่อแม่ให้พ่อแม่ประทับเท้าเนี่ยบนศีรษะแล้วชีวิตก็จะรุ่งเรืองขึ้นครับอันนี้เป็นความเชื่อยุคปัจจุบันก็ยังทำกันอยู่นะแต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปความเชื่อโบราณโบราณเลยนะครับคุณผู้ชมเขามีตำนานขุนพันธรักษ์ราชเดชอดีตมือปราบจอมขมังเวทตอนนั้นสยบไสดำของอเวสดอตาและขุนโจรชาวมุสลิมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์มนต์ดำเนี่ยตอนนั้นสยบมนต์ด้วยกันเอาหัวตัวเองเนี่ยให้พ่อแม่บังเกิดเกล้าเอาเท้าขยี้ทั้งหมด3รอบเพื่อความเป็นสิริมงคลสุดท้ายทำลายอาถรรพ์ได้สำเร็จฮะ
ฮะ
เป็นตำนาน
เคยดูหนังเคยดูหนังอยู่
เป็นตำนานก็เล่าสืบต่อกันมาทำให้จอมวายร้ายอย่างอเวสดอตาและเนี่ยไม่อาจสู้ขุนพันได้เลยนี่ครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา แล้ว
อ๋อมีที่มาที่ไป
ใช
ทาง
ใช่
่
แบบนี้นะฮะ
แต่ว่าของแม้แต่ของขุนพันเองอ่ะคนที่เหยียบหัวก็เป็นพ่อแม่บังเกิดเกล้าไง
ก็ขึ้นอยู่ว่านับถือใครก็ไปหาคนนั้นถ้าเรานับถือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเทพที่บ้านอรหันต์ที่บ้านก็ให้ท่านเหยียบหัวได้แต่ว่าลูกศิษย์นับถืออาจารย์ไง
ครับ ใช
พอลูกศิษย์นับถืออาจารย์ก็ไปหาอาจารย์อาจารย์ก็เหยียบแล้วก็มีบางคนนะบักกลาง
่
เออ
หลังอ่ะอันนี้คืออะไรฮะอาจารย์ฮะ
ใช่
เห็นป่ะเดี๋ยวมีบางคนนะ
ก็ แล้วแต่บางที่เนี่ยนี่
โอ้โ
ไอ้คน
เหยียบ
ห
นี้ก็โดนถีบกระเด็นมา
ยันด้วย
คนนี้เบาๆหน่อยแต่มีบางคนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมั้งพอเหยียบปุ๊บเหยียบปักกลางหลังรับพุทธคุณไปเต็มๆขอทัศนะท่านผู้ชมไว้ว่านี่คือลีลาใหม่ของอาจารย์ขุนกวีศรีสยามในการเหยียบหัวให้พอลูกศิษย์ทัศนะของท่านเนี่ยแทบจะเป็นเอกฉันท์ถ้าเป็นกรรมการมวยเนี่ยชนะน็อกแน่นอน
ครับ
เออ
นะครับ 90% ยัง
96
โอ้ทะลุ
96%
96 ยังสามารถโหวตกันได้ต่อเนื่องบอกไปแล้วว่าเหตุการณ์นี้ความรู้สึกล้วนๆนะฮะแสดงทัศนะผ่าน34 HD Application